ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ร้านอรุ่งเรืองแทรกเตอร์อำเภอนาว่านะครับ เห็น FC นะครับถามหานะครับ อยากได้แมคโครเล็กนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็นรถคูโบต้า U20 นะครับ คันนี้เอกสารซื้อขายนะครับ เป็นรถเก่าเก็บนะครับ แท็กใหม่สองเส้น สโป๊กกงสปอกเก็ตเต็มนะครับ รถเดิมนะครับ เดิมรถเป็นรถที่เก่าเก็บนะครับ คันนี้เก่าเก็บนะครับ พูดตามตรงเลยตั้งแต่ผมหัดซื้อรถแรก ๆ นะครับ เห็นอยู่ที่ศูนย์นะครับ ไปหลายทีหลายครั้งก็เลยขอถามซื้อเขานะครับ แท็กใหม่ๆเลยนะครับ รถใช้งานแค่ 900 ชั่วโมงนะครับ ไม่อะไรขึ้นหมดนะครับ รถแห้งมากๆนะครับ เต่ากระต่ายใช้งานได้ปกตินะครับ รถสวยๆเลย เป็นรถเก่าเก็บนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 179,000 บาทนะครับ ดูเครื่องนะครับ ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับทำคลิปให้ดูก่อนเพราะว่าตักดินเล่นข้างทางนะครับขุดคลอง รถพร้อมใช้มากๆนะครับ ราคาก็เบาๆใครที่สนใจนะครับ 0934970719 นะครับ หรือแวะมาที่ร้านนะครับ ร้านตั้งอยู่ถนนนว่าศรีสงครามนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอประมาณ 500 เมตรนะครับ ชมคลิปทำงานนะครับได้เลยนะครับ